สวัสดีครับผม ผมชื่อพิชัยเจียงวิลาวันนะครับผม หรือชื่อเล่นชื่อหนูครับผม สังกัดทีม DTAXTIRES Racing สมนึกแมชชีเนอรี่ by อู่แจ็คเรซซิ่ง ลงทำการแข่งขันในรุ่นสยามทักใช้ยี่ห้อรถที่ทำการแข่งขันมิตซูบิชิไททัน4ประตู ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นนักแข่งก็วิ่งรายการพูม่าของพี่บังมาก็ถือว่าหลายปีแล้วจนมาถึงวิ่งรายการ PT ที่มาที่ไปของทีมก็ได้มารวมตัวกันกับอู่แจ็คเรซซิ่งแล้วก็สมนึกแมชชีเนอรี่อย่างสปอนเซอร์ดีไท รายละเอียดของรถตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 80% สำหรับตัวรถการปรับแต่งมีพวกเทอร์โบหัวฉีดกล่องหลักกล่องจูนครับผมเนื่องจากหยุดไป 2 ปีเกี่ยวกับโควิดแล้วมาเจอของรายการ PT น่าสนใจอยากมาร่วมสนุกแล้วได้มีสนามสวยๆมิติใหม่อย่างสนามเซอร์กิตที่ประจวบ ฝากสปอนเซอร์หลักของผมด้วยนะครับ อย่าง DTAXTIRES Racing สมนึกแมชชีเนอรี่เจก BK Card พี่อุอัลฟาเทคตั้มโลบาซิ่งยังไงก็ฝากติดตามเบอร์ 97 ด้วยนะครับผมรุ่นสยามทักครับผมสวัสดีครับ